น้ำล้นค่ะน้ำล้น ไม่ล้นอย่างเดียวนะคะท่วมด้วยนะคะ นี่ปลาก็ไม่รู้มาจากไหน เยอะแยะไปหมด สระสองสระก็เชื่อมกันนะคะ เชื่อมกันด้วยน้ำ เป็นผืนเดียวกันไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยก็มีปลา ออกมาว่ายน้ำเล่น อย่างมีความสุข นี่นะคะเพื่อนๆท่วมเลย ตรงนั้นเป็นผืนทุ่งนานะคะ เอาบรรยากาศน้ำท่วมมาฝากนะคะ